อันนี้ต้องใช้สมาธิกันหรือเปล่าพี่เวลาเข้าโค้ง
อ่านไลน์
เกรงเกรง
เยี่ยม
โอ้
เงียบกิ๊บเลยเมื่อกี้
แม่ขี่ตรงมาตั้งยาวอะ จนลืมไปแล้วอะ
โอ้โห สายเหนือ
นี่นี่ชีวิตด้วยนะเนี่ยที่เราจับ
ลืมเข้าโค้งเลยอะขี่ทางตรงซะยาวจัด
สายเหนืออย่าให้เสียชื่อพี่
ลืมให้เข้าโค้งไงวะ
เราต้องไม่เสียชื่อสายเหนือ
โอ้โห แต่มันทำคอนกรีตเลย
โอ้ขึ้นตลอดเลย
นี่คืออะไร
ไปเลยครับ ไปเลยไม่เหรอ ไปดูใน
นะ
YouTube ไปได้เลยอะ
<laughs>
เหมือนด่านอะ
ลงชื่ออะ
ต้อง
อืม ไปเลย
เอาดีๆนะพี่อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ
ทรายลงทรายลงทราย ลงทราย ใช้ได้ใช้ได้
พันกว่าโค้งก็ผ่านมาแล้วนะพี่
จนลืมสูตรไปแล้วเนี่ยไม่ได้ขี่นานอ่ะ
โอ้ทรายทรายเลย
โอ้ ว่าง
โอ้
พังพัง
คือไม่เสร็จสักทีเลยเหรอ
โอ้โหมันไม่เสร็จหรอกพอลงอย่างนี้ กลายเป็นลงบีบ
ว่าถ้าปูถ้าเทคอนกรีตก็ไม่แน่นะ
ต้องใช้ช็อตกรีดตั้งแต่หน้าผาเลย
แต่ทางดีอยู่นะพี่
อืม
เป็นคอนกรีตเลยอ่ะ
แต่โค้งนั้นสั้นยิ่งกว่าปลายอีกอะ
<laughs>
ต้นไม้ครับ
อ่านอ่านอ่านเนาะ
อืม
ใช่ระวังรถ
เอา
เอ้าอะไรเนี่ย
<laughs> ผมก็ตกใจ
ไปอยู่ข้างนั้นนะ
อืม
ไม่ไม่ไปทำเครื่องหมายไว้ไกลๆหน่อย
จอดเก็บอะไรเปล่าวะ
เหมือนของหล่น รักใหม่ บอยมานำบ้าง
โอ้โหอีกหลายโค้งเลยพี่ข้างหน้ายึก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 เลยเนี่ย
จะไปเข้าเส้นบ้าง
พี่บอยนำ
เป็นเลย
เออไป จะไปเข้าเส้นบ้าง
test test ระบบ
รถสวน
เบนซ์เบนซ์
แสดงว่าป่าแถวนี้ไม่ค่อยชื้นพี่ ไม่มีขี้ตะไคร่
นะแล้วร้อนด้วย
น่านเต็มเลยพี่ขี้ตะไคร่อ่ะ
ร้อน
โอ้โห
อืม โอ้ข้างหน้าทางอย่างน้าเห็นกันเป็นแถวอะ
โอ้ถ้าคิดจะใช้ต้องสงงอ่ะเยอะ ผมหักแรง
โอ้โห
อ๋อดินสไลด์ เออ
เออเอ้ยลื่น
<chuckles>
ปิ้นปิ้นนะของเนี้ย
สวย
ผมหักแรงโอ้สวยสวย
อืม
โค้งยาวนี่
อุ้ย เจอ marker